สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวหล้า Channel เด้อ เอา วันนี้พี่น้อง มีเอื้อยเนาะ เอื้อยอยู่ เอื้อยแท้ๆ เอื้อยของข้อยเองเนาะ ตอนนี้ลาวอยู่แถว เฮ็ดงานอยู่แถวบางนาเนาะ เพิ่นเพิ่นฝากเสื้อผ้าของลูกเพิ่นมาให้ข้อยถือเมือเนาะ เพิ่นฮู้ว่าข้อยสิเมือเดือนหน้าเนาะ วันที่ วันที่สอง วันที่สามนี่ล่ะพี่น้อง ต้องบอก เอฟ ซี ก่อนนะว่าข้อยสิกลับบ้านเดือนหน้าเด้อ วันที่สองหรือวันที่สามนี่แหละ พอเพิ่นฮู้ข่าวเพิ่นก็ฝากฝากของเนาะ ฝากสิ่งของ ฝากเสื้อผ้าอันนี้ ฝากมาให้ลูกสาวลูกชายเนาะ เอื้อยเอื้อยข้อยเองนี่แหละ เพิ่นเพิ่นมีลูกอยู่ลูกชายสองคน ลูกผู้หญิงผู้หนึ่งเป็นสามคนพี่น้อง เพิ่นให้ให้ยายเลี้ยง ให้ยายอยู่บ้านเลี้ยง เพิ่นลงมาเฮ็ดงานกับสองสามีเพิ่นเนาะอยู่แถวบางนานี่ล่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งของที่เพิ่นสิฝากมาให้เนาะมาฮอดแล้วล่ะของมาฮอดแล้วพี่น้อง ว่าเพิ่นสิมีเสื้อผ้าอันใดแหน่อยากฝากให้ลูกเพิ่นเนาะ จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตแรงงานเราหาเงินได้ก็ต้องส่งกลับบ้าน หาเงินเอ่อจุนเจือครอบครัว ได้เงินมาก็ซื้อของฝาก ยามกลับบ้านก็ซื้อของฝากของต้อน ให้พ่อแม่พี่น้อง ให้พ่อให้แม่ ให้ลูกให้หลานอ่า เป็นจั่งซี้วนไปล่ะเนาะพี่น้อง ชีวิตคนขายแรงงานก็ประมาณนี้ล่ะ มาต่างบ้านต่างเมืองเพิ่น นี่เนาะน้องเนาะมาเบิ่งเลยนี่ นี่ของ อันนี้คือของที่เพิ่นจะให้บ่าวหล้าฝากเมือเนาะ ฝากบ่าวหล้าเมือ ของเพิ่นก็สิมีนี่ ขออนุญาตแกะเด้อเอื้อยเด้อ เช็กเบิ่งของว่ามันครบบ่เนาะ โอ้ เบิ่งพี่น้อง เพิ่นได้กางเกงให้ลูกชายเพิ่น อย่างงามเลย ได้กางเกงให้ลูกชาย กางเกงให้ลูกชายสองตัว นี่เนาะ กางเกงให้ลูกชายสองตัว แล้วก็สิมี โอ้ นี่ โอ้ งามเนาะนั่น อันนี้ให้ลูกสาว โอ้ ให้ลูกสาวเพิ่น สีสวย งามเนาะ นี่ให้ลูกสาว แล้วก็มี โอ้ มีหลายตัวอยู่พี่น้อง มีส้ง โอ้ มี มีการ์ตูนด้วยพร้อม โอ้ ให้ลูกสาวเพิ่นเนาะ เบิ่ง โอ้ น่ารักเว้ย โอ้ นั่นก็มีส้งอีกตัวหนึ่ง โอ้ มีหลายอยู่พี่น้อง เป็นสิบยี่สิบตัวเนาะ เอา ส่ำนี้ละ เบิ่ง พอเช็คเบิ่งของว่าหัวมันครบยังพี่น้องเนาะ ครบอยู่ อืม ผมกับพ่อเนี่ยเดิกคือเก่าแหละพี่น้อง เดิกคือเก่าแหละ ตอนนี้ก็ประมาณห้า เกือบจะห้าทุ่มแล้ว เพิ่งเลิกงานเมื่อกี้นี่ เลิกงานเดิกซุมื้อซุมื้อบ่ละ อดทนสู้เอาเนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่บ้านเพิ่นเมืองโตก็ขยันขยันอดทนสู้เอา มาไกลบ้านไกลเมือง สงกรานต์นี่มีไผกลับบ้านบ่พี่น้องชาวลาวเฮา หรือว่าชาวไทยเฮา ที่อยู่บ้านเพิ่นเมืองโตก็อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้กลับบ้านมาเล่นสงกรานต์บ้างนี่บ่เนาะ วันที่สองที่สามก็สิได้กลับบ้านแล้วแหละพี่น้อง กลับไปเมือเล่นสงกรานต์อยู่ลาวพุ้นล่ะ แต่เมืองบ่อนที่ข้อยอยู่นี่ เป็นเมือง เป็นอยู่บ้านโพนยานาง เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขต นั่นแหละ เพิ่น เพิ่นนี่ปีนี้เพิ่นสิจัดสงกรานต์เนาะอยู่บ้าน แล้วก็บุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟวันที่หกนี่มั้ง วันที่หกสิสิฮอดนี่ล่ะ สงกรานต์ก็พุ้นละที่สิบสองสิบสามพุ้นละ ปกติบุญบั้งไฟนี่บ่ได้จัดดอกพี่น้องตั้งแต่โควิด โควิดเข้ามาแล้ว อันนี้เพิ่งเพิ่งจัดเป็นปีแรก เราก็อยากเมือเอาบุญเมือเล่นบุญบ้านเราเนาะ คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ บ่ได้กลับ บ่ได้เล่นบุญบั้งไฟสงกรานต์นี่ สงกรานต์นี่กลับบ่อยอยู่เนาะ แต่ว่าบุญบั้งไฟนี่บ่บ่เคย เอ้ย บ่แม่น บุญบั้งไฟนี่เพิ่งจัด เพิ่งจัดตั้งแต่มีโควิดแล้ว เพิ่งจัดเป็นปีแรก ก็สิได้กลับไปซึมซับบรรยากาศเก่าๆ คิดฮอดบ้านคิดฮอดช่องเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้แหล้วพี่น้องเด้อ ขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็นอนก่อน สำหรับคลิปนี้ไผเข้ามาเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวหล้า Channel แหน่เด้อพี่น้องเนาะ จั่งใดก็สู้ๆคือเก่านะพี่น้องเนาะ ชาวแรงงานเรา สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วเด้อ สบายดี สวัสดีครับ